กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมเราจะมาประกอบเครื่อง ls กันนะครับ มาในรูปแบบใหม่ที่เคยทำไปแล้วนะฮะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วพร้อมแล้วเราไปชมวิดีโอกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเตรียมชิ้นงานซะก่อน ส่วนผมเตรียมเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะประกอบ อันนี้คือลูกปืน Made in Japan นะฮะ ใส่เข้าไป ยัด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 มันเข้าไป ตามด้วยซีลข้างข้อ Made in Japan เช่นกันนะครับ ซีลตัวนี้ด้านสปริงต้องหันเข้าหาลูกปืน แกะลูกปืน Made in Japan อีกฝั่งหนึ่ง ผมแนะนำให้หันตัวหนังสือเข้าหาหน้าเราทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา แล้วก็ตอกมันเข้าไป แล้วก็ยัดข้อเหวี่ยงเข้าไป เนี่ยยัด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 มันเข้าไป ยัดเข้าไปแล้ว ใส่แกนคันสตาร์ท แกนคันสตาร์ทจะใส่แบบไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งมาอีกทีหนึ่งที่หลังได้ ทีนี้ก็ใส่ลูกปืน balance เข้าไป เจ้าตัวนี้ชอบดังนะครับ ผ่าเครื่องครั้งหนึ่งก็ควรจะเปลี่ยนนะ ผมแนะนำให้เปลี่ยน หลังจากนั้นก็ใส่กระดาษโง่ๆที่เรียกว่าประเก็นเข้าไป ของ D ของ L นะครับ จะมีประเก็นกลางอย่างในรูปเลย และทีนี้ก็ประกบแข้งเข้าไป เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ใครตามไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้ ประกบแข้งเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ตบๆมันเข้าไปหน่อย แข้งตัวนี้จะดื้อนิดนึงนะฮะ ค่อนข้างจะดื้อหน่อย ทีนี้ก็ขันน็อตทุกจุดให้แน่นนะครับ ขันเข้าไป ขันเข้าไปนะครับ ขันให้แน่น ขันให้ตึงมือนะครับ ใช้มือขันนะครับ ย้ำว่าใช้มือขัน เอาตึงมือนะครับ ไม่เอาตึงตีน ห้ามเอาตีนขันเด็ดขาดนะครับ ขาดขามานี่ยุ่งเลยนะ พอขันตึงตีน เอ้ย ตึงมือแล้ว ก็ให้เช็คความเรียบร้อยนะครับ โดยการหมุนข้อเหวี่ยงดูว่ามันฝืดหรือเปล่า ถ้าไม่ฝืดเป็นอันว่าโอเค ต่อไปนะครับ ใส่ดาวกระปุกเกียร์ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ ผมจะขอเรียกมันว่าดาวกระปุกเกียร์แล้วกันนะ อันนี้เอาออกมาฝั่งไหนก็ใส่ไปฝั่งนั้นนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ถอด เพราะว่าเจ้าของก็ถอดมา ผมต้องมานั่งประกอบเองนะครับ นะแล้วก็ล็อกน็อตเข้าไปนะครับ เป็นน็อตเบอร์ 10 ขันให้แน่น หลังจากนั้นนะครับ ใส่แกนเกียร์ลงไป ของ D ของ L นะครับ มันจะอยู่ด้านล่างตัวดาวนะ ต่อมาใส่สปริงค้ำกระปุกเกียร์ลงไป ผมต้องขออภัยด้วยนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเรียกว่าอะไร ใครจะเรียกตามผมก็เรียกนะ หรือว่าใครมีความรู้ก็บอกก็ได้นะว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ ผมจะเรียกมันว่าค้ำกระปุกเกียร์นะครับ เพราะว่ามันมีหน้าที่ไว้ค้ำกระปุกเกียร์ ใส่สปริงใส่ตัวค้ำแล้วก็ยึดน็อตเบอร์ 10 เข้าไปนะครับ พยายามดันๆให้มันไปอยู่ระหว่างร่องดาวนะครับ นี่แล้วก็ล็อกน็อตให้แน่นนะครับ ต่อมานะครับ เรามาใส่สปริงค้ำแกนเกียร์ ถ้าผมเรียกไม่ถูกต้องขออภัยนะ เพราะผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ แต่หน้าตาเหมือนสปริงค้ำอยู่เห็นไหมขาของสปริงที่ด้านขวาไขว้ไปด้านซ้ายให้กลับมาด้านขวาเหมือนเดิมนะครับ ดังในวิดีโอเลย ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ลองหมุนดูนะครับ หมุนเช็คดูว่าอะไรมันฝืดหรือมันติดอะไรกันหรือเปล่านะครับ จะได้แก้งานตั้งแต่เนิ่นๆ ต่อมานะครับ มาใส่กลไกแกนสตาร์ทกัน อันนี้ไม่แน่ใจท่านผู้ชมเรียกอะไร มันจะมี mark ด้วยนะครับ ดู mark ได้ดี mark เป็นจุดๆนะครับ ตัวแกนคันสตาร์ทก็มี mark เช่นกันนะครับ mark มันจะแหว่งๆเนี่ยเป็นฟันเฟืองที่แหว่งๆไปมีตัวเดียวนะครับหัน mark จุดตัวนี้ให้ตรงกับฟันเฟืองที่มันแหว่งไปนะครับ ยัดเข้าไปปุ๊บเข้าให้ทีนี้ลองหมุนเกียร์ดูนะครับว่าฝืดหรือว่ามีเสียงอะไรไหมถ้าไม่มีแสดงว่าโอเค ต่อมาใส่บูชพลาสติกลงไปนะครับตามด้วยสปริงสปริงเนี่ยจะมี2ด้านนะด้านขอตัวสั้นนะครับให้เกี่ยวไว้กับเจ้าเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเรียกไม่ถูกเหมือนกันเรียกอะไรนะครับเจ้าตัวสั้นไปเกี่ยวไว้ตรงนี้ ส่วนเจ้าตัวยาวนะครับให้หมุนรอบหนึ่งนะฮะ ให้หมุนรอบหนึ่งนะครับมาเกี่ยวไว้กับเจ้าตรงนี้นั่นเลยนะครับ ตรงนี้แนะนำให้ใช้คีมนะครับไม่แนะนำให้ใช้มือเพราะว่ามันอันตรายมากต่อมาเรามาใส่ซีลนะครับเอาจริงๆคือกูพากไม่ทันโอเคนะฮะใส่ซีลทุกจุดลงไปนะครับแล้วก็ยัดซีลเข้าไปนะครับ ใครมีวิธีไหนก็ยัดเข้าไปนะครับไม่ให้ซีลเสียเป็นอันพอใส่ balance เข้าไปหมับเข้าให้ แล้วก็ใส่แผ่นเหล็กล็อกลูกปืน balance นะครับ อัดให้แน่น2ตัว จากนั้นนะครับมาใส่เฟืองข้อเหวี่ยงนะฮะ แล้วก็ใส่เฟือง balance ตามกันไปเลยดูดีๆนะครับมี mark ด้วยในคลิปผมลืมตั้ง mark นะท่านผู้ชมไปตั้ง mark กันเอานะครับจะมีจุดกลมๆให้มันชนกันทั้ง2จุดนะครับ อันนี้คือผมตั้ง mark แล้วนะครับเรียบร้อย แล้วก็ใส่เฟืองขับวัดรอบลงไปนะครับ ตามด้วยแหวนนะฮะ แหวนตัวนี้จะใส่ก่อนใส่น็อตลงไปนะครับ น็อตเนี่ยจะเป็นน็อตหน้าตาพิลึกพิลึกนะครับเป็นตัวพิเศษแล้วต้องใช้บล็อกตัวพิเศษด้วยนะ ต่อมามาใส่คลัตช์นะครับคลัตช์เนี่ยจะมีแหวนตัวหนาแล้วก็ใส่บูทลงไปใส่รังคลัตช์ตัวนอกลงไป แล้วก็ใส่เสาคลัตช์ลงไปนะครับทีนี้เรามาเรียงแผ่นคลัตช์นะครับ ผมจะเรียงตามสูตรฉบับของยามาฮ่านะถึงจะเป็น Honda ก็ตามนะครับนั่นก็คือเราจะเอาคมไว้ในทู่ไว้นอกสำหรับแผ่นเหล็กนะครับแล้วก็เป็นแผ่นคลัตช์เนี่ยจะใส่แผ่นคลัตช์ตัวบางไปก่อนเพราะเจ้าตัวนี้มีตัวพิเศษมาด้วยนะครับ ใส่แผ่นคลัตช์ตัวบางแล้วก็ตามด้วยแผ่นเหล็กนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ6แผ่นนะครับ พอครบแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะใส่ครับเรามาดู mark ที่เสาด้วยนะและที่รังคลัตช์ตัวไหนก็มีนะครับมี mark ให้ mark 2ตัวนี้ตรงกันนะครับแล้วก็ยัดมันเข้าไป อาจจะต้องหมุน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 หน่อยนะฮะเพราะว่าบางทีมันจะเข้ายากแล้วก็เช็คความเรียบร้อยดึงเสาคลัตช์ดูนะครับว่าขึ้นมาไหมถ้าขึ้นมาเป็นอันว่าโอเคนะครับทีนี้เราใส่แหวนแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะฮะทีนี้เราก็ล็อกให้แน่นใช้ผ้าจับไว้นะครับสำหรับใครที่ใช้บล็อกใครใช้มือก็หาอะไรขัดไว้นะครับยึดไว้ทั้ง3ตัวเลยนะครับทีนี้ใส่สปริงคลัตช์ลงไปแล้วใส่ตัวกดสปริงคลัตช์นะครับ ทีนี้ก็ล็อกน็อตเหมือนเดิมครับอันนี้ไม่ต้องล็อกแน่นนะท่านผู้ชมขันแค่ให้มันเข้าไปนะครับสลับ2ฝั่งแค่2ฝั่งนะครับทีนี้อีก2ฝั่งที่เหลือเนี่ยเราจะได้ทำงานง่ายๆมันจะเบาแรงเราไปนะครับทำตามผมได้เลยนะสำหรับใครที่ใช้บล็อกนะครับเนี่ยค่อยๆกดลงไปนะไม่ต้องกดไปปื้ดทีเดียวนะถ้ากดปื้ดทีเดียวนะครับน็อตอาจจะขาดได้นะ ทีนี้ก็ใช้ตัว T เบอร์10นะครับขันให้ตึงมือใครใช้ตีนขันก็ให้ตึงตีนนะครับแต่อย่าให้ขาดเป็นพอนะฮะ นะครับขันให้ตึงมือนะฮะทีนี้เรามากดคันสตาร์ทดูครับ ว่ามีอะไรผิดปกติไหมถ้าหมุนตามกันแบบนี้แสดงว่าปกติแล้วก็ต้องไม่มีเสียงอะไรด้วยทีนี้ก็ใส่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องลงไป ใส่เซ็นเซอร์บอกไฟเกียร์ว่างนะครับด้านยาวให้อยู่ยาวนะครับด้านสั้นให้อยู่สั้นแล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็ทำการล็อกน็อตเบอร์10เข้าไป ใส่มัดไฟฟินคอยลงไปนะครับมีจุดตายตัวของมันอยู่นะครับแล้วก็ล็อกน็อตให้แน่นนะครับจะเป็นน็อตเบอร์10ทั้ง2ตัวแต่เป็นหัวเบอร์8ยัดเข้าไป ทีนี้ก็มาใส่พันเซอร์จุดระเบิดนะครับพันเซอร์จุดระเบิดจะเป็นน็อตเบอร์8นะครับ ต่อมาครับใส่แม่เหล็กแกนไฟเข้าไปนะหมับเข้าให้แล้วเราก็มาแกะประเก็นกลางส่วนเกินออกจากคอลีดนะครับ ใส่บูทเฟืองปั๊ม auto lube ลงไปนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ถอดก็ไม่ต้องใส่นะอันนี้คือเจ้าของเขาถอดมาหมดเลยนะฮะ ใส่ปั๊ม auto lube เข้าไปนะครับหมุนให้ตรงกับแกนนะแล้วก็ยัดมันเข้าไปนะครับ ใส่ขาเกี่ยวสายปั๊ม auto lube ลงไปนะฮะจะมีน็อตเบอร์10ล้ออยู่2ตัวนะครับ ทีนี้ก็ใส่หลีดลงไปนะครับใส่ประเก็นไปด้วยใครจะทากาวก็ได้นะใครไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องทาก็ได้นะครับเหมือนผมเนี่ยผมไม่ทากาวนะ นะครับแล้วก็ยึดน็อตเบอร์10เข้าไปมันจะเป็นหัวเบอร์8นะครับ4ตัวยึดเข้าไปขันให้แน่นตึงมือพอนะครับตึงมือส่วนมากเราจะเอาตึงมือไว้เป็นหลักนะ ใส่ลูกสูบนะครับอันนี้เป็นแหวนลานนะครับแหวนตัวล่างกันแหวนตัวล่างตายนะครับใส่เข้าไปนะครับตามร่องแหวนเลย ทีนี้ก็ใส่แหวนลงไปนะครับดูดีๆนะแหวนเนี่ยให้เอาด้านที่มีตัวหนังสือขึ้นหาหน้าเรานะครับส่วน ใครที่เป็นแหวนบางกับแหวนหนานะครับให้เอาแหวนตัวหนาอยู่ข้างบนแหวนตัวบางอยู่ข้างล่างนะครับ ชโลมน้ำมันที่กระบอกสูบด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมที่ลูกสูบแล้วก็แหวนด้วยนะครับหลักๆเลยนะฮะอย่าลืมนะครับแล้วก็ยัดลูกสูบลงไปนะครับบีบแหวนตัวบนก่อน นี่บีบแหวนตัวบนนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็บีบแหวนตัวล่างตามลงไปเลยนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ใส่กิ๊บตัว C ลงไปกิ๊บตัว C จะใส่ยากเป็นพิเศษนะครับจะลำบากหน่อยทีนี้ก็ใส่ประเก็นตีนเสื้อลงไปนะครับทากาวก็ได้ไม่ทาก็ได้แล้วแต่ศรัทธานะ ประกอบเสื้อลูกสูบเข้ากับก้านสูบนะครับ ใส่สลักเข้าไปแล้วก็ล็อกกิ๊บตัว C นะครับกิ๊บตัว C เป็นที่อะไรที่แบบยุ่งยากมากเลยสำหรับผมเนี่ยนะครับยัดมันเข้าไปเอาให้มันเข้าร่องนะครับเช็คให้ชัวร์นะ แล้วก็ยัดเสื้อลงไปนะครับต่อมาขันน็อตเบอร์12 4ตัวที่ตีนเสื้อขันตรงนี้เราจะใช้คำว่าแน่นนะแน่นแน่นแน่น ใส่ประเก็นฝาสูบลงไปนะครับโดยให้ด้านที่มีตัวหนังสืออยู่ข้างล่าง หรือด้านรูน้ำเล็กอยู่ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวหนังสือนะ แกะกล่องฝา Made in Japan แท้เบิกนะครับนะครับแกะฝาแท้เบิกออกมาแล้วก็ยัดมันเข้าไปนะครับใส่เข้าไป แล้วก็ขันน็อตเบอร์12ที่ฝาสูบนะครับก็ใช้คำว่าแน่นเช่นกันนะครับขันไขว้นะครับไขว้ โอเคนะครับสำหรับการประกอบเครื่อง ls ก็จะมาประมาณนี้ ใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ตอบได้เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ โอเคท่านผู้ชม ใครอยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมมาจัดให้ คลิปนี้ไม่มีแล้ว เราจะเจอกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อน บ๊ายบายจ้า